เราเอาของมาฝากใส่ล็อกเกอร์นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะกลับโตเกียวแล้ว แต่ตอนกลางวันจะไปเที่ยวก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาของแล้วขนไปโตเกียวค่ะ อันนี้ใส่กับใบใหญ่อ่ะ อันเนี้ย700 เยน ถ้าเล็กหน่อยก็ เท่าไหร่นะ 500 เล็กๆก็300หยอดเหรียญลงไป
500 เยน
ให้ครบจำนวน700ไขจึ๊กแล้วเอากุญแจไปไว้กับเรา ขากลับก็มาไข
อาณาจักรล็อกเกอร์มีเยอะมาก
เป็นอาณาจักรล็อกเกอร์มีเยอะมาก ตอนนี้เราลงรถจากสถานีเกียวโตมา นั่งมา1สถานีมาลงสถานี Tofukuji ก็ตามฝูงชนมา <laughs> ก็จะมาที่วัด
มันพังแล้ว
อย่างง่ายดาย เพราะว่า ทุกคนมุ่งหน้ามาที่นี่หมดอ่ะ เดินกันมาเป็นทิวแถว ไม่หลงทางแน่นอน ขยับมาหน่อยก็ต้นไม้บังพระอาทิตย์พอดีนะคะ ก็โอเค วัด Tofukuji นะคะ คนเยอะมากมายมหาศาลจริงๆ ใช้ไหลๆเอา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเยอะขนาดไหนก็ยังแพ้คิโยมิสึ Light Up นะคะ อันนั้นเยอะจริงๆ ตรงที่นี่กับใบไม้แดง วัดนี้คนเยอะมากมายจริงๆอ่ะ ตรงนี้เป็นศาลาที่เขาจะไปถ่ายตรงจุดชมวิวกันน่ะ คือคนเยอะมากอะเบียดเสียดยัดกันอยู่ในเนี้ย ให้พี่อูเป็นตัวแทนไปถ่ายแล้วกันนะ ตื่นมาก็กินช็อกโกแลตเลยใช่ไหมพิมกินไปกี่ชิ้นแล้วคะ เยอะมากอะ 5แล้วอ่ะ ข้าวเคี้ยวนมนมก็ไม่กิน กินช็อกโกแลตขนมใช่ไหมลูก
อ้าวนี่ชิ้นที่6แล้ว
เหรอ
อ้าวแกะให้หน่อย
มา
กินแล้ว
หนูเขวี้ยงอะไรทิ้ง
ช็อกโกแลต
ถ้าเขวี้ยงทิ้งไปที่ไหน ที่ต้นไม้เหรอ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะมาจับนะ
คนก็เยอะ
อ๋อ ทำไงอ่ะ <laughs> มีไหม ไม่ได้เขวี้ยงอยู่ในกระเป๋า นี่ พิมพ์เนี่ยนะจะเขวี้ยงช็อกโกแลตทิ้งไม่เชื่อหรอก
จริง หนูเครื่องจริงไปที่ต้นไม้บนนู้น แล้วมันก็ตกลงมาที่พื้นและพื้นก็ไม่สนใจ
คนเยอะวันนี้เมาฝูงชนมากเลยเพราะคนเยอะจริงๆ รู้สึกมึนๆ จริงๆอ่ะเบียดอ่ะ บางทีคนญี่ปุ่นแก่ๆก็จะไม่ค่อยมีน้ำใจนะ ชนเด็กเล็กล้มกระเด็นอะไรอย่างนี้เลยเบียด สังเกตว่าบางครั้งขึ้นรถไฟอะไรก็แย่งตลอดเลย ดูคนนี่เยอะขนาดเนี้ยแน่นปักเลยอะ แล้วจะไปดูวิวได้ยังไง ส่งป๊าป๊าไปเป็นตัวแทนจริงๆนะเนี่ย โดนคุณลุงชนเหรอ เมื่อกี้โดนคุณลุงชนกระเด็นเลยใช่ไหม น้องสารจังเลย จะเห็นว่าศาลาตรงนี้นะคะ คนลุมเบียดเสียดเยียดยัดข้างหลังโน้นน่ะ เพื่อที่มาดูใบไม้แดงหลุมเนี้ยค่ะ โอ้ยแค่จะถ่ายตรงนี้ยังไม่ได้เลยเนี่ย คนเยอะมาก เพราะข้างล่างมันจะใบไม้แดงหมดเลยอ่ะ แดงหมดเลยนะ เห็นไหม คนเยอะมากอ่ะ เบียดสุดๆอ่ะ ป๊าโดนเบียดซะบี้แบนหมดเลย ในที่สุดเรา คุณแม่ก็ไม่ไปนะคะ ตรงนั้นนะคะ ไม่ไหวค่ะ เป็นไงรอดชีวิตจากการเบียดมา
เบียดมากเกิดมาไม่เคยเบียดเท่านี้มาก่อนเลย
<laughs> โดนญี่ปุ่นเบียดนะ
เบียดกันแบบอึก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 อย่างเงี้ย
พวงนี้แดงได้ใจจริงๆ ตัวเตี้ยไปหน่อยนะคะ มองไม่ค่อยเห็น รู้แล้วว่าทำไมวัดนี้ถึงได้เหมือนติดอันดับว่ามัน คนมาดูเยอะอะ เพราะว่ามันมีไอ้เวิ้งแดงเนี้ยที่มันแดงแจ๋ๆเลยใช่ไหมป๊าป๊า
อืม
ที่อื่นมันไม่ได้แบบมีแดงเยอะได้ขนาดนี้ไง มันแบบเป็นซุ้มก็เลยเป็นกลุ่มที่แดง อยู่เวิ้งนึงเนี่ย ดูฝูงชนนะคะ ดูฝูงชน
ไฮไลท์คือการเบียดเบียดเบียดเลย
อ๋อไฮไลท์คือการเบียดดูใช่ไหม อ๋อ มันแคบมั้งที่เนี่ย พอเบียดดูปุ๊บมันจะรู้สึกมีคุณค่าป่ะ
ไม่เหมือนคนไอ้ที่โยมิสึอะทำไมอะ
ฮะ ยิ่งสายคนก็ยิ่งเยอะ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 มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เอาน้องพิมไปวางไว้ตรงนั้นเดี๋ยวตามหาก่อน เป็นไง
ท่าทางมีความสุขมากเลย
เดี๋ยวเราจะออกจากวัด Tofukuji แล้วก็ยังไม่รู้เลยไปไหนต่อ อาจจะไปอาราชิยามะหรือไป ฟูชิมิอินาริก็ไม่รู้